พามาดูครับห้องน้ำสาธารณะของประเทศจีนที่คนไทยมักจะ คิดในใจเสมอว่าไม่สะอาดนะครับมีปัญหาเรื่องของสุขอนามัยให้เห็นภาพชัดๆนะครับว่าเป็นห้องน้ำสาธารณะอย่างชัดเจนนะครับมีทั้งห้องน้ำหญิงแล้วก็ห้องน้ำชายอาคารก็อยู่ในสภาพถาวรนะครับไม่เลวร้ายอะไรแล้วก็อยู่ ริมแม่น้ำเซนซูนะครับก็อยู่บริเวณกลางเมืองนานกิงทีเดียวเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันว่า สภาพห้องน้ำเป็นยังไงเอาเฉพาะห้องน้ำชายนะครับไม่อยากโดนตำรวจจับข้อหาอนาจาร ที่นี่เอาไปดูห้องน้ำชายกัน ว่าเป็นยังไงนะครับมีม่านนะครับม่านพลาสติกกั้น นะครับ เข้าไป ก็ ไม่เลวร้ายครับโถฉี่สองโถนะครับ อ่างล้างมือขนาดเล็กหนึ่งอ่างก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับ แล้วก็มีห้องส้วมนะครับสามห้องเป็นห้องนั่งแบบนั่งยองนะครับ สองห้อง แล้วก็เป็นห้องนั่งราบ อีกหนึ่งห้องนะครับ ก็อยู่ในสภาพใช้ได้ครับ ไม่เลวร้ายแต่ก็นี่ก็คือที่เมืองนานกิงที่เดียวนะครับที่อื่นไม่ยืนยันครับ